พระนครศรีอยุธยาเช่นกันถึงแม้ว่าจะอยู่นอกกรอบนะครับ อย่างที่คุณดำรงบอกครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ กับนมัสการพระคุณเจ้ากับกราบสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จริงๆ <laughs> อยากจะบอกว่า ไม่เป็นได้ไหม พอเป็นแล้วทุกข์เหลือเกิน ฟังคุณมนทิราฟังหลายๆท่านแล้วก็กระบวนการมรดกเครียดมาก เพราะว่าไปเป็นเข้าแล้วมันทุกข์หนัก ออกก็ไม่ได้ นะจะไปก็ลำบาก แต่ไหนๆถ้าจะไปกันอีก ก็คิดว่าเอาละ จะทุกข์กันให้น้อยลงหรือเปล่า นะครับ จริงๆต้องเรียนว่าผมเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับการเป็นมรดกโลกนะฮะแต่ว่าก็เมื่อเป็นแล้วก็พยายามหาทางว่าจะช่วยกันยังไงให้มัน ทำให้มันรอดนะครับแต่ต้องบอกไว้เลยว่าทั้งโลกนี่ไม่รอดหรอกครับ ไม่รอดนะฮะเพียงแต่ว่าจะทุเลาอย่างไรให้มันเบาบางลงนะครับผมขออนุญาตพูดสัก3ประเด็นในทิศทางที่มันคือปัญหาไม่พูดแล้วล่ะเพราะเห็นกันอยู่แล้วนี้ทิศทางต่อไปเนี่ยจะทำยังไงให้มรดกโลกทั้งสุโขทัยกำแพงเพชรศรีสัชนาลัยแล้วก็แห่งอื่นๆรวมทั้งอยุธยาด้วยอยุธยานี่หนักที่สุดนะครับเพราะอยุธยาเป็นอะไรที่ท่านทิบดีบอกว่ามันซ้อนทับแล้วก็ซับซ้อนมาก นะมันซ้อนทับอยู่กับเมืองใหม่ซ้อนทับอยู่กับคนใหม่ นะครับซึ่ง ความเข้าใจไม่ตรงกันเลยความหมายไม่ตรงกันสักอย่างเดียวนะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะที่มีความหมายชุดเดิมคือคนกรมศิลป์กับคนที่เข้าใจเรื่องมรดกโลกอยู่แล้วซึ่งน้อยมากแต่ว่าคนอีก 99% เนี่ยไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ว่ามันคืออะไรแล้วทำไมฉันจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างที่แกบอกด้วย ฉันจะขายของฉันจะอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมจะต้องมารื้อบ้านฉันทำไมจะต้องมาอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เห็นปัญหาตรงนี้เพราะว่าก็เคยอยู่ในกรมศิลปากรแล้วก็เป็นผู้บริหารพื้นที่ที่เป็นมรดกโลกอยู่นะที่สุโขทัยนะครับ แล้วก็เคยไปอยู่พนมรุ้งซึ่งก็เจอปัญหาอย่างนี้ใครไปก็เจอ วิทยาเนี่ยใครมาก็เจอและซับซ้อนมากขึ้นทีนี้ประเด็นที่ผมเห็นก็คือว่า ประการที่หนึ่งคือ เราเอาชาววิทยาก่อนนะ เราเข้าใจเรื่องมรดกโลกน้อยมาก ที่บ้านผมไม่มีใครพูดถึงเรื่องมรดกโลกเลยที่บางๆเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่เข้าใจพ่อผมเนี่ยทำงานเป็นช่างบูรณะกรมศิลปากรมาเกือบ20 ปี <laughs> ก็ตอนหลังก็ มันคืออะไรอะลูกมรดกโลกอะ แล้วเป็นเพราะว่ามันดีนะ แล้วก็แค่นั้นอะตอนนี้ท่านก็ตายไปแล้ว แล้วก็อีกคนอีกเยอะแยะไม่รู้เรื่องทีนี้สิ่งที่อยากจะให้ เกิดขึ้นก็คือว่า เราต้องสร้างคนนะ ไม่ใช่สร้างคนแค่ว่าฝึกช่างฝึกนักโบราณคดีฝึกนักบริหารมาบริหารจัดการมรดกโลกอย่างที่สากลเป็นแต่ว่าสร้างคนในประเทศไทยนะครับให้รู้เรื่องมรดกโลกให้เข้าใจเรื่องมรดกโลกแล้วก็มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการมรดกโลก โดยที่เขาไม่ต้องมาเป็นคนกรมศิลป์ไม่ต้องมาเป็นคนกระทรวงทรัพย์ไม่ต้องมาเป็นใครแต่เขาเป็นคนไทยที่เป็นเจ้าของมรดกโลกร่วม ตรงนี้เราไม่มีกระบวนการเลย เราไม่มีกระบวนการเลยนะครับในส่วนของกรมศิลปากรเองเนี่ยเข้าใจเลยว่า ตอนนี้งานยิ่งหนักมากขึ้นงานไม่รู้กี่หน้าแล้วก็คนก็นิดเดียวนะครับคนก็นิดเดียว งบประมาณเยอะก็จริงแต่ว่ามันไปจ้างเหมาจ้างเหมาจ้างเหมาซึ่งมันไม่ educate คนเลยนะครับไม่ได้ให้ความรู้กับคนเลย เพราะฉะนั้นงานส่วนหนึ่งที่ผมไปทำตอนที่ไปเป็นอาจารย์มหาลัย10 กว่าปีเนี่ยก็คืองานโบราณคดีชุมชน เอาชุมชนเข้ามาร่วมทำงานด้วย เอาชุมชนเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของเอาชุมชนมาร่วมเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มขุดจอบแรก เรียนรู้ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับแต่วันนี้งานโบราณคดีเยอะขึ้นก็จริงแต่ว่า ไม่ใช่โบราณคดีแบบมีส่วนร่วม อยากเห็นว่ากระบวนการจัดการศึกษาให้ประชาชนให้นักเรียนให้เด็กให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ย มีพื้นที่สักพื้นที่ไหมเปิดขุดค้นระยะยาว20 ปีแล้วทุกวันมีคนเข้ามาร่วมได้ นักท่องเที่ยวนักเรียนอะไรต่ออะไรก็ตามนะอย่าเพิ่งบอกว่าไม่ได้เพราะไม่มีคน ต้องทำให้ได้เพราะไม่งั้นแล้วการที่จะพิมพ์หนังสือแจกออกไปทำเว็บไซต์ทำไอ้คลิปอะไรต่างๆไปไม่ค่อยดูหรอกครับ ไม่ดูไม่ฟังแล้วฟังแล้วก็ผ่านแล้วก็ไม่ได้จดจำเพราะว่าเขาไม่ได้สัมผัสในตัวของเขาเองผมว่าคนไทยเอาคนไทยสัก5เอาสัก 25% เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการขุดค้นในการบูรณะในการดูแลจัดการนำชมอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย ผมว่ามันจะได้ผลในโรงเรียนในระบบโรงเรียนเนี่ย มีวิชามรดกศึกษาหรือมรดกโลกศึกษาวิทยาศึกษาเนี่ยใส่เข้าไปเลยโดยเฉพาะโรงเรียนทุกระดับในวิทยาในมหาวิทยาลัยราชภัฏราชมงคลในอะไรต้องมีวิชา นี้ให้นักศึกษาทุกคนได้เรียนต้องเรียน นะฮะต้องเรียน แต่ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่แล้วก็ควรจะมีหลักสูตรการจัดการมรดกโลก จะในสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ของกระทรวงวัฒนธรรมต้องเป็นหลักสูตรผลิตประดิษฐ์ออกมานะครับหรือตามราชภัฏตามมหาวิทยาลัยต่างๆต้องมีนะฮะแต่ว่าคนเหล่านี้ ออกไปทำงานในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมรดกโลก แต่ทุกคนควรจะได้มีพื้นฐาน ความรู้ความเข้าใจความตระหนักและหลังจากนั้นเขาจะอยู่ตรงไหนเขาจะมีส่วนร่วมตลอดเวลานะอยากเห็นตรงนี้นะครับอันที่สองก็คือ เรื่องของการบริหารจัดการวันนี้องค์กรที่มีอยู่ ทำหน้าที่ไม่ได้แล้วทำหน้าที่ไม่พอแล้วนะไม่ว่าจะเป็นอุทยานไม่ว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆที่มีอยู่ ต้องตั้งองค์กรใหม่ องค์กรพิเศษเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะในระดับภายในกรมถ้ายังตั้งแยกต่างหากมาไม่ได้ก็ควรจะมีกองมรดกโลกหรือสำนักมรดกโลกขึ้นมาเฉพาะเลย แล้วอย่าย้ายคนบ่อย การย้ายหัวหน้าอุทยานบ่อยๆเนี่ย มันทำให้ประสิทธิภาพของการ บริหารจัดการลดลงไปเพราะอะไร มาใหม่ก็ต้องปรับตัวใหม่และคนที่มันมีสร้างปัญหาอยู่เดิมเนี่ยไม่เกรงใจหรอกครับ บารมีไม่พอ บารมีไม่พอผมเห็นใจหัวหน้าใหม่ๆผู้อำนวยการอุทยานใหม่ๆ 2-3 แห่งสุโขทัยอะไรต่างๆเนี่ย ระทมทุกปีแรกแล้วก็ทำงานหนักเนี่ยประเดี๋ยวก็ไฟมอด ไม่เอาแล้วไม่ไหวเจอตรงนู้นเจอตรงนี้ทุกวันนะฮะทั้งวันทั้งคืนเส้นโลหิตในสมองจะแตกเอา ผมเคยทำอยู่ที่สุโขทัยเนี่ย3 เดือน ผมเซกูดบายเลยไม่เอา เอาปืนมายิงหัวกูดีกว่าโทษนะครับ มันเครียดมาก และไม่มีใครช่วยหรอกครับเพราะอะไรเพราะทุกคนก็บอกเป็นเรื่องของกรมศิลปากร จังหวัดอะไรต่ออะไรหน่วยงานอื่นเขาบอกไม่ใช่หน้าที่เขากฎหมายไม่ได้ให้อำนาจเขา เป็นงานฝากเขาซึ่งเมื่อมีหน่วยงานมีคนของตัวเองตัวเองก็ทำไปนะเขาจะมาเมื่อจัดงาน จัดเทศกาลจัดอีเวนต์ได้สตังค์แรงต่างได้หน้า เอาไปแต่งานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่กรมศิลปากรซึ่งรับไม่ไหวแล้วครับเราไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาโดยตรงเราไม่มีสถาบันสอนเรื่องนี้โดยตรง มหาวิทยาลัยศิลปากรไม่ได้สอนเรื่องนี้โดยตรงเราสอนขุดค้น เราสอนวิจัยใช่ไหม เราไม่ได้สอนเรื่องการบริหารจัดการนะคะ เรามีมหาลัยกระทรวงวัฒนธรรมมีมหาลัยของตัวเองแต่ก็ไม่มีหลักสูตรอันนี้ที่จะสร้างคนขึ้นมาให้ทำงานโดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้น ระบบการศึกษาต้องเข้ามารองรับในระยะยาวสร้างคนทั้งประเทศให้เข้าใจ นะเรียนรู้และตระหนักเขาจะได้มีส่วนร่วมลงมือทำอะไรก็ได้ที่เขาเกี่ยวข้องนะครับอันที่สองก็คือจัดตั้งองค์กรใหม่ ถ้าตั้งองค์กรใหม่นอกกรมศิลปากรไม่ได้ในกรมศิลปากรก็ต้องมีกองมรดกโลกหรือสำนักมรดกโลกขึ้นมาดูแลมรดกโลกโดยเฉพาะเลยนะฮะแล้วอย่าย้ายคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้เทรนคนออกมาในแนวนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ สร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนโดยขยายความหมายของมรดก อยุธยามรดกออกไปอีก สำรวจที่ว่ามีเรือนไทยกี่ หมื่นหลังที่ยังอยู่ สำรวจที่ว่ามีอาหารอยุธยามีอะไรที่มันเป็นอยุธยาน่ะเยอะขึ้นไหมแล้วใครบ้าง ยกย่องเขา เชื่อมโยงกับตัวเกาะเมืองซึ่งเป็น physical เป็น tangible เป็นอะไรกายภาพแต่ว่าเรามีที่มันเป็นภูมิปัญญาอีกมากมายเรามี กายภาพอย่างอื่นที่เราไม่ได้รวมเข้ามาด้วยนะในเกาะเมืองเราก็ไม่ได้รวมเรื่องบ้านไทยเรื่องอาคารเก่าเราเอาแต่เรื่องของปราสาทราชวังวัดวาอารามเท่านั้นถ้าเราขยายความหมายออกไปแล้วชี้ให้เห็นว่าบ้านคุณก็ใช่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 หัวไร่ปลายนาคุณก็ใช่ การมีส่วนร่วมมหาศาลแล้วเขาจะเข้าใจมากขึ้นเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงอย่างจริงจังนะครับอันนี้เป็นแนวคิดเรื่อง ที่ผมไปทำเรื่องโบราณคดีชุมชนแล้วก็อยากจะขยายผลว่าเอ๊ะถ้าระดับชาติเนี่ยมันจะเอามาใช้ได้อย่างไรนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าเวลาหมดยัง เอา
ยังพอมีเวลาครับ
โอเคนะครับที่อยากเห็นก็คือว่าปรัชญาที่เราจะมาใช้ในการกำกับการทำงานเนี่ยทิศทางเนี่ยนะครับคงไม่ใช่เรื่องของไอ้ convention อย่างเดียว ที่บังคับบางนู่นนี่นั่นต่างๆ ที่เราก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าปรัชญาชุดหนึ่งที่อยากจะให้ใช้ นะอย่างจริงจังก็คือ อิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่าเกิดที่อยุธยานะครับนะกระแสพระดำรัสตรงนี้เกิดที่อยุธยาแล้วเราจะ แปลความหมายอย่างไรให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเข้าใจด้วย แล้วใช้ด้วยอันนี้อันหนึ่งนะครับกรมศิลปากรใช้แต่ใช้ในทางที่ enforce เอาไปบังคับใช้นะฮะแต่มีอีกอันหนึ่งมีพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับตรัสกับศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศสกุลคุณปฏิพัฒน์พุ่มพงษ์แพทย์เมื่อปี 2534 วันที่ 7 เมษายน 2534 เสด็จที่วัดส้ม ตอนนั้นวัดส้มมีปัญหาบุกรุกอะไรบุกรุกเยอะแยะนะคุณปฏิพัฒน์ก็กราบบังคมทูลเชิญเสด็จนะครับ วัดส้มอยู่ข้างคลองชะไกใหญ่นะครับที่ตรงกลางขุดนั่นนะครับคลองท่อนะทีนี้ สมเด็จพระนางเจ้าเมื่อท่านรับฟังรายงานนะครับว่าปัญหาบุกรุกปัญหาขยะอะไรต่างๆ พระองค์ท่านก็พระราชทานแนวทางนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นแนวทางสำคัญ คือแนวทางของการอยู่ร่วมกัน living together พระองค์ท่านบอกว่าการที่ประชาชนนะครับจะ อะไรการที่โบราณสถานจะอยู่ได้ นะฮะประชาชนตรงนั้นต้องเข้าใจคุณค่าความสำคัญนะครับของโบราณสถานนั้น จึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนตรงนี้ผมอยากให้โค้ดตรงนี้มาอีกชุดหนึ่งเอามาใช้ อันนี้คือสิ่งที่ ประเทศอื่นเขาไม่มี ของเรามีพระดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชเสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าซึ่งพูดถึงอยุธยาโดยตรง เราไฮไลท์ตรงนี้ขึ้นมาสิครับแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่า เราอยู่ร่วมกันได้นะโดยเฉพาะอยุธยาเนี่ยเกาะเมืองเนี่ยมันมีทั้งเก่าทั้งใหม่อยู่ด้วยกันทีนี้หน้าที่ของเราเนี่ยพยายามจะรักษาเก่าแต่คนที่เข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยเขามาจากจังหวัดโน้นจังหวัดนี้มาจากพม่ามาจากเขมรอะไรไปมาอยู่โรงงานแล้วมาอยู่ในเมืองเนี่ยความต้องการ มันไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เขาเข้าใจนะฮะเข้าใจเข้าถึงแล้วก็บริหารจัดการร่วมกัน ครับโอเคครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สายันครับ ครับต่อมาก็จะเป็นท่านสุดท้ายเลยนะครับท่านอาจารย์ธาตรีก็อยากจะให้อาจารย์ธาตรีช่วย เสนอในความคิดในแง่มุมของทางด้านกฎหมายว่าจะมี